เอาพอสวัสดีครับเอาคุณพ่อยุทธภูมิ
กินเขายุคขังในกสิเมนนะครับท่าน นะครับ คุณพ่อทวีชัย
อุ๋งอิ๋งก็มาร่วมด้วยค่ะน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่เจ้าภาพ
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 อย่าเอิญแม่เจ้าภาพขออยากอาย
ยังเป็นเจ้าสาว ออร่ามาละ ออร่าเจ้าสาวมาละ
ต้องแต่งแล้วใช่ไหม
ต้องแต่งแล้ว
พักก่อน
แต่งหน้าก่อนตอนนี้
ลดหุ่นก่อน ลดหุ่นใส่ชุดก่อนตอนนี้เขาบอกว่ามันอ้วนเกินไป อันนี้น้อง
หมายความว่าถ้าเราผอมลงเขาจะขอแต่งงาน
อันน้องลำแพนน้องลำเพลินกับน้อง YouTube นอน น้องลำเพลินเล่นน้อง YouTube นอน เออ
อย่ากัดกัน
เลี่ยง ยิงเฉียวใช่หรอ
ใส่ฟิลเตอร์นี้
ใส่อยู่ใส่ตลอด โห ใส่ฟิลเตอร์นี้
กล้อง พันสวยๆกล้องเพิ่นน่ะงามงามไทยผู้ใดก็งามไทยเฮางามงามเหมือนคืนนี้เฮาหิวบักคัก
กล่องนี้ก็งามคือกัน
เฮาบ่เสีย
เดี๋ยวเขาก็ลงให้ดู
เฮาบ่เสียเธอ
กล่องเขาใส่ฟิลเตอร์เด้
เอาแล้วงามอีหลี
เราใส่16
ไอ้ปาล์มน่ะยังงามเนาะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มาถ่ายนะ กำลังถ่าย
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ถ่ายแล้วค่ะ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จำภาพนี้ไว้ เพราะเราที่
มันแปลกตาใช่ไหม
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
มีแต่คนบอกว่ามันแปลกตา
ดีนะมันเป็นแปลกที่ดีนะ
คัจฉามิ อามะพันเต
มันเป็นแปลกที่ดี โอ้ถ้าใส่ฟิลเตอร์ คือเราแต่งหน้าด้วยมันก็เลยตื่นขึ้นใช่ไหม
ปาณาติปาตา
เราอยากหน้าเหมือน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เราก็อยากมา เนี่ยใส่ฟิลเตอร์ให้แล้วสวยแล้วเนี่ย
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อย่าจกอย่าจก มันจะโดนอีจูมิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ๋อขอจะถ่ายหน่อยหน่อย
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เศร้า
สาธุ
วันนี้เรามาเจอซุปตาค่ะ
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาเอ้ยกตุปัจจัย
เจ้าก็ถ่ายสองกล่องพร้อมกัน
ทานอาหารบิณฑบาตโยกไก่เด้อเอาถวายพระพระ
กล่องยากับกล่องนี่ วันนี้เรามาเจอซุปตาที่ตอนนี้กำลังโด่งดังเป็นพิเศษนะคะ น้องชื่อ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ
เอา
อะไรอีก
ว่า
อาหารเด้อล่ะเด้อปัจจัยนั้นยกขึ้นไว
น้องเขาเหมือนลิงค่ะ
้
น้องเขาย้ายมาอยู่ตั้งแต่น้องเขา
อานะโมความ
จังซี่ล่ะเพิ่นแต่งหน้างามเพิ่นก็เว้าได้แล้ว
ย้าย
ตัสสะ
<laughs> ตั้งแต่น้องย้ายมาอยู่โกสุมนี่น้องซนเหมือนลิงเลยค่ะ
มาได้4 มื้อเนี่ยนะ
มาได้4 มื้อ เจ้าของก็งาม เนาะ อยากได้ชุดนี้ ชุดนี้สวย สาธุ น้องคะ ไหว้พระนำกันค่ะ
Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Imāni mayaṃ bhante
พี่น้องคะ ที่นั่ง
Matakapattāni ca
ตั้งใจว่าจะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เด้ Thank you.
Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni
ยามมันเห็นกล่องมันบ่อยากเลยพี่น้อง ยามอยู่หลังกล่องมันอยู่มองอยู่พี่น้องเอ้ย คันเฮายกกล่องเข้ามามันสิเซา คันเฮายกกล่องมาปุ๊บมันสิหยอกปั๊บเลย
อันนี้
เฮาต้องหยอกกล่อง
อันนี้อยากเอาออก
Ñātakānaṃ dīgharattaṃ
แอดมินย่าอยู่ไหน แอดมินย่าไปไหนวันนี้
เจ้าก็เป็นไปที่ล่ะ
แอดมินย่าหาย วันนี้แอดมินย่าไปไหน
สลบแล้วหรือเปล่า
และกัปปิยภัณฑ์ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
กำลังหัว
บ้านหมุนแล้วตอนนี้
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
แม่หน่อยไปโรงพยาบาลเหรอ
แม่น
ว่าได้ยินแม่บอกอยู่ว่าวันนั้นไปโรงพยาบาล
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เอาพระเอกมาไหมคะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่แม่หน่อยไม่มา
มาตั้งแต่วันที่ 1 ไง มาทำงานวันที่ 1
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อยู่นี่ยาวๆ เลย แม่หน่อยก็เลยไม่ได้มาด้วย เพราะว่าแม่หน่อยหมอนัด
ได้ยินแม่บอกอยู่ แม่บอกว่าหมอนัด
เพราะว่ามาอย่างแต่วันที่ 1 เลย
แม่เที่ยงโพอัน
ที่คนไหน
แม่ลำเพยแสงแก้ว พ่อสมศักดิ์ศรีแหงโคตรเป็นต้นด้วย
ทำไมพากันสวยขาวสวยจัง เขามีเคล็ดลับดีเนาะ สาธุ สาธุ
เคล็ดลับอะไรบอกไปหมดแล้ว ให้ไปหมดแล้ว
ให้ไปหมดแล้ว
คุณแม่
ให้ไปหมดแล้ว
ถวาย
รับแล้ว รับแล้ว เดี๋ยวจะไปเพิ่งกิน เพิ่งกิน
ส่วนภัตตาหาร